เฮ้ยลูกหลังไงอาจารย์อาจารย์โปรดช่วยศิษย์ไปทีอาจารย์อาจารย์รีบช่วยข้าออกไปที ข้าจะคุ้มครองท่านไปชมพูทวีปเองนะ อาจารย์รีบช่วยข้าไปทีสินะอาจารย์ อาจารย์ช่วยข้าไปทีแล้วโอ้ยต้นไม้ขึ้นเต็มเลย เข้าใจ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 อะไรเรื่องสิอาจารย์รีบช่วยศิษย์ออกไปที
เจ้า เรียกข้าว่าอาจารย์เหรอ
ก็ใช่นะสิไม่เรียกท่านแล้วจะเรียกใครล่ะ
เอ๊ะ เพราะอะไรล่ะ
เฮ้ย ถ้าไม่ใช่พระไตรปิฎกใช่ไหม
ถูกแล้ว
เฮ้ยยังไงก็ถูกแล้วข้าถีเทียนตั้งเซิ่งห้าร้อยปีก่อนไปก่อกวนมนต์สวรรค์เข้าอารวาสจะสวรรค์ปั่นป่วนเลยถูกพระยูไลขังเอาไว้ที่นี่พระโพธิสัตว์กวนอิมได้รับพระบัญชาไปตามหาผู้อัญเชิญพระคัมภีร์และก็ให้ข้ารอเข้าประตูธรรมรอคนเชิญคัมภีร์และให้กราบเป็นอาจารย์เมื่อกี้คดีว่าท่านคุยกันอยู่บนเขาดังนั้นข้าเลยเรียกท่านว่าอาจารย์นะ
อ๋อพระโพธิสัตว์ชี้แนะไว้นี่เอง ถึงเจ้าจะใฝ่ดี มีพระโพธิสัตว์มาโปรด ให้เข้าสู่พระธรรม
โอ้โห
แต่ว่าข้าไม่มีขวานมีเครื่องมือจะช่วยเจ้าออกมาได้ยังไง
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ขวานนะขอแค่ท่านยอมช่วยข้าก็จะออกไปได้อะ
ถึงข้าอยากช่วยแต่จะช่วยยังไงล่ะ
มันยอดเขามีแผ่นป้ายทองอยู่ถ้าดึงมันออกข้าจะออกไปได้เองอะ
อืมอย่างนั้นได้
จิ๊ก จิ๊ก
พระสุขหลิวท่านขึ้นเขาไปพร้อมอาตมาเถอะ
ไต้ซือไม่รู้ว่าที่เขาพูดมาน่ะจริงไหมแต่ปีศาจตัวเนี้ยถ้าหากปล่อยออกมาอาจก่อกวนโลกอีก เผลอๆท่านกับข้าอาจต้องตายก็ได้
โอ้ยไม่สร้างสรรค์เลยเชื่อข้าเถอะเชื่อข้าเถอะจริงๆเชื่อข้าเถอะนะ เชื่อเชื่อเชื่อข้าเถอะ
เอ่อ
เชื่อเชื่อเด็กเชื่อเด็ก
อืม
เชื่อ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 ข้าเถอะนะเชื่อเชื่อ เชื่อข้านะเชื่อเชื่อข้า